วันนี้เราจะมาคุยกันหนึ่งทีมที่เสร็จไปแล้วมีขายยกแพ็กเกจไปแล้วอย่างทีม Follow Up Attack นะครับแล้วก็จะบอกว่าจริงๆแล้วสล็อตต่างๆเนี่ยมันมีตัวอะไรที่สามารถนำไปใช้แทนตัวอะไรได้บ้างนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นทีมนี้และจะเอาทีมนี้ไปทำอะไร ซึ่งต้องบอกเลยนะจริงๆทีมนี้มันเป็นทีมที่เก่งมาก แต่ว่ามันเก่งแค่เฉพาะกับมอนเดี่ยวครับมันจะไล่เจาะมอนเดี่ยวไปเลย โดยที่คุณไม่มีความจำเป็นว่าเอ้ยคุณจะต้องเบรกมอนให้ได้นะ ถ้าเกิดคุณเบรกมอนไม่ได้เนี่ยคุณจะไม่สามารถฆ่ามอนได้ตายทันเวลาทีมนี้มันจะไม่ใช่ทีมแบบนั้น มันจะสามารถเข็นไปได้ถ้าของคุณถึงพอแล้วก็ไล่โฟกัสอะไรตัวไปได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเจอมอนกลุ่มหรือว่ามอนที่คุณจำเป็นที่จะต้องเบรกมันด้วยความที่ท่ามันอันตรายหรือ something นะครับมันก็จะสู้กับทีมในอนาคตอย่างทีมทำลายล้างไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ผมได้ทำการปล่อยคลิปของน้องไฟฟลายไปแล้วว่าพอไปอยู่ในทีมทำลายล้างที่เขาขายยกแพ็กเกจแล้วเหมือนกันเนี่ยสำหรับ damage หมู่ผมใช้คำว่าหนังคนละม้วนเลยดีกว่าครับฉะนั้นคุณก็ต้องไปตัดสินใจเอาทุกทีมมันมีที่เล่นของมันแหละครับแต่ว่าจุดเด่นอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับส่วนใครชอบหรือไม่ชอบทีมไหนก็เลือกเล่นเอาตามใจชอบ แต่อย่าไปนั่งบ่นนั่งด่าทีมอื่น แต่ละคนเขาก็มีทีมอวยของเขานะครับสำหรับเรื่องแรกที่เราต้องคุยก็คือ follow up attack คืออะไรครับเหมือนปูพื้นฐานให้แบบย่อมๆแล้วกันนะครับ follow up attack เนี่ยคือการที่เราจะทำการ action ออก โดยที่ไม่ได้อยู่ใน turn ของเราครับและเป็นการโจมตีแบบอัตโนมัติ โดยจริง ๆ มันอยู่ใน turn ของเราได้มันมีตัวละครบางตัวที่ใช้แบบนั้นได้ครับฉะนั้นพูดถึงนิยามจริง ๆ แล้วเนี่ยเราก็ใช้คำว่าอัตโนมัติซะมากกว่าครับสำหรับเรื่องของ follow up attack เดี๋ยวตัวอย่างให้ฟังกันละกันครับตัวอย่างเช่นอย่าง Topaz เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นการโจมตีต่อเนื่องทั้งหมดเลยแค่คุณต้องอัพ trace เนาะอย่างการที่ Himeko ปาดใช้จานบินเนี่ยอันนี้ก็นับเป็นโจมตีต่อเนื่องเช่นเดียวกันเพราะว่าออกอัตโนมัติไงครับการปาช็อคของ DR.Ratio เนี่ยไอตอนที่เฟี้ยงตามไปทีหลังเนี่ยอันนี้มันก็ auto เหมือนกัน ซึ่งเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับ debuff ที่หัวมอนว่ามี debuff กี่อัน กรณีแบบนี้ก็นับเป็นโจมตีต่อเนื่องเพราะว่าเป็นอัตโนมัติครับจริงๆเวลาคุณเปิดในพรสวรรค์ตัวละครมันจะขึ้นมาเลยครับว่ามันเป็นโจมตีต่อเนื่องหรือเปล่าเกมนี้เขียนเท็กซ์ค่อนข้างละเอียดครับจริงๆมีอีกเยอะเลยเอาแบบที่คุณอาจจะไม่คาดคิดสำหรับผู้เล่นใหม่ก็เช่นมาร์ทที่เวลาศัตรูไปตีโล่แล้วก็โดนมาร์ทยิงสวนอ่ะเออนั่นก็โจมตีต่อเนื่องนะยังไงก็ลองไปไล่ๆอ่านดูแล้วกันครับส่วนตัวอะไรที่โจมตีต่อเนื่องได้เนี่ยคุณน่าจะเห็นเป็นจิบิในจอแล้วเนาะว่ามีตัวอะไรบ้าง ทีนี้เรามาคุยเรื่องของทีมโจมตีต่อเนื่องต่อไปนี้เราจะเรียกว่า FUA ไปเลยนะครับว่าในปัจจุบันมีทีมอะไรยังไงบ้างครับส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะติดภาพว่าทีมนี้จะต้อง fix ว่าเฮ้ยคุณต้องเป็น Aventurine นะ เป็น Robin นะ เป็น Topaz นะ และอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็น ดี พี เอส ซึ่งจริงๆก็ควรจะเป็น DR.Ratio แหละเพราะว่าเคยแจกฟรี แต่ถ้าคนมาเล่นหลังๆ ก็ไม่ทันเสียใจด้วยนะครับตัวเก่งซะด้วยเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยจะบอกว่าไอ้เรื่องของทีมโจมตีต่อเนื่องมันไม่ได้ fix แบบนั้นครับมันเป็นแค่เขาเรียกว่าอุปทานหมู่ครับมันต้องเป็นทีมแบบนี้เท่านั้นนะไม่งั้นไม่ใช่ทีมโจมตีต่อเนื่องในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ครับมันขึ้นอยู่กับว่ากรณีคุณนำไปเล่นและนำไปใช้งานนะถามว่าทีมนี้มันเก่งไหมก็ใช่แหละมันก็เก่งสุดนั่นแหละแต่ มันก็มีทีมอื่นที่เล่นได้แต่มันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณประกอบร่างไม่ครบเราเล่นไม่ได้นะครับยกตัวอย่างทีมอื่นๆที่คนนิยมนำไปเล่นกันและกันเช่นใน Pure Fiction อย่างนี้เนาะก็จะเป็น Himeko บวก Herta ที่ใช้ได้ดีมากๆใน Pure Fiction ครับหรือว่าในสถานการณ์ที่ศัตรูมีการเร่ง action เยอะๆเนี่ยเราเอา Clara เป็นตัวทำ damage หลักไปเลยรอสวนเอาแค่นี้มันก็แรงมากแล้วครับหรือถ้าเราจะว่ากันจริงๆมันก็มีทีมแบบอื่นอีกนะครับเยอะแยะเลยยกตัวอย่างเช่นในตอนนี้เราเล่นทีมโจมตีต่อเนื่องเนาะแต่ว่าเราเล่นเป็น Himeko โจมตีต่อเนื่องใน Forgotten Hall รอบนี้ครับแต่มันเป็นการผสมกับทำลายล้างเข้าไปเพราะว่า buff มันอวยทำลายล้างเช่นเราเล่นเป็น Himeko บวก Ruan Mei เราเล่น MC จินตภาพแล้วเราก็เล่นกาลาเกอร์คือกรณีแบบนี้มันก็นำไปประยุกต์ใช้งานได้เพราะว่าเกมนี้เวลาคุณเล่นคอนเทนต์ end game จริงๆนะครับมันจะมี buff เฉพาะเจาะจงมาใน Pure Fiction รอบนั้นๆใน Forgotten Hall รอบนั้นๆเดี๋ยวอนาคตมันจะมีคอนเทนต์ใหม่อันหนึ่งด้วยนะก็คือจะเป็น buff อันนั้นรอบนั้นๆครับซึ่งถ้าเกิดว่าไอคอนเทนต์ใหม่อันนั้นเป็นคอนเทนต์ที่เป็นมอนเดี่ยวเนี่ยทีมโจมตีต่อเนื่องที่เน้นมอนเดี่ยวอย่างทีมโคตรแพงที่คุยกันเมื่อกี้ก็จะใช้ได้ดีมากๆครับทีนี้ถ้าถามว่าอุ้ยแล้วอย่างนี้เราจะเลือกตัวอะไรมาเป็นเสาหลักให้กับทีมดีล่ะคือจริงๆแต่ละตัวเนี่ยมันมีความเป็นเสาหลักในตัวของตัวมันเองอยู่ได้เลยครับทีนี้เดี๋ยวผมจะไล่เรียงรายตัวให้ว่าไอตัวโจมตีต่อเนื่องเทพๆเนี่ยมันดียังไงและทำไมเขาถึงเอาไปจับยัดรวมกันและเป็นทีมเทพและบอกว่าทีมอื่นไม่ใช่ทีมโจมตีต่อเนื่องนะครับอย่างตัว Topaz เองเนี่ยจะเป็นตัวที่เน้นเจาะมอนเดี่ยวไปเลยแต่ว่าเอามา sup ได้แล้วคนก็ชอบบอกว่าน้องเล่นไม่แรงแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราจะเล่นน้องได้แรงเพื่อเราต้องสามารถ action ได้ถี่ครับและจำเป็นที่จะต้องมีโจมตีต่อเนื่องใส่ไปอีกสักตัวหนึ่งโดยการทำงานของน้องก็คือน้องจะมีการใช้ skill เพื่อแปะตัว mark ใส่ศัตรูเรียกว่า Proof of Depth จะเป็น debuff ให้ศัตรูโดน damage ที่เป็นประเภทโจมตีต่อเนื่องแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยทำเป็นคลิปเปิดเหอะไว้ตั้งแต่ในตอนนั้นก็ลิงก์ที่ description นะครับเหตุผลง่ายๆเลยก็เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเอาทีมโจมตีต่อเนื่องมาเล่นเนี่ยยังไงน้องใช้ได้ดีมากเพราะว่าการโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเยอะมากๆนะครับมันไม่ได้เป็นตัวคูณแบบทำ damage ได้แรงขึ้นมันเป็นตัวคูณโดน damage แรงขึ้นครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปสุดเนี่ยในกรณีที่มีน้อง Topaz มันก็จะเป็น อี หนึ่ง บวก เอส หนึ่ง เนาะซึ่งแม่งโคตรแพงเลยครับเพราะตัว อี หนึ่ง เวลาใครก็ตามที่โจมตีใส่ศัตรูที่ติด mark ของ Topaz เนาะเมื่อมันสะสมรวมกันมันมีได้สอง stack กันนะครับจะได้ critical damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยดื้อมากๆครับแม่งโคตรเยอะเลยนะสิบ sub stat นะคุณ relic ทั้งชิ้นเนี่ยเอางี้แล้วกันชิ้นใหญ่ๆอ่ะส่วนตัว Light Cone เนี่ยก็เป็น debuff อีกเช่นเดียวกันครับคือจะทำให้ศัตรูติดสถานะ tame ครับโดย tame ตรงนี้จะทำให้เวลาเพื่อนเราไปตีศัตรูที่ติดเนี่ยได้ damage critical เพิ่มขึ้นตรงนี้จะได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่ามันจะมีการบวก damage ส่วนตัวให้กับ Topaz ด้วยเพราะว่ามันมีบวกอัตรา cri แล้วก็บวก damage ที่เป็น damage ต่อเนื่องอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี้ได้เฉพาะคนใส่นะถ้าถามผมผมก็จะเชียร์ อี หนึ่ง มากกว่า Light Cone แหละครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าคุณซื้อหมดตามที่เขาขายมาเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้คือมอนจะโดน damage ที่เป็น critical damage แรงขึ้นจากทั้ง อี หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ตัว Light Cone อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กลายเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับโอ้ ยนี่แค่ตัวเดียวนะคุณผลมันขนาดนั้นพูดง่ายๆคือขาด Topaz ไป damage หายเยอะครับใช้คำว่าคุณจะเอาเพล่าหรือซิลเวอร์วูฟมาลด defense เนี่ยก็ยังไม่เท่าย้ำนะครับหรือไม่ใช่รวมกันสองตัวนะเพราะถ้ารวมกันสองตัวแม่ง def ลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเท่ากับแม่งไม่มี def เหลือแล้วมอนนะอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ดีมากๆเหมือนกันเพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถโจมตีต่อเนื่องได้แล้วก็เป็นโล่ทั้งทีมด้วยก็คือพี่ Aventurine ครับจริงๆตัวเนี้ยจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆพี่ Aventurine ไม่ได้โจมตีต่อเนื่องให้เราถี่ขนาดนั้นหรอกครับแต่จะถี่ได้ถ้าเราเจอมอนที่ตีเป็นหมู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าพี่อเวนเวลามอนตีหมู่เนี่ยจะสามารถโจมตีต่อเนื่องได้เร็วขึ้นจากวิธีการเก็บ stack แก้ลิงก์ของพี่ Aventurine ก็อยู่ที่ description เช่นเดียวกันครับทำไปหมดแล้วข้อดีจริงๆของ Aventurine เลยเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ไม่กิน skill point เลยก็ได้ครับถ้าเกิดว่าโล่คุณมันดีและมันหนาพอและมอนมันตีหลายทีหน่อยนะครับเพราะว่าตัว Aventurine เองเนี่ยการจ่าย skill คือเป็นการต่อระยะเวลาโล่แล้วก็ทำให้โล่มันยาวขึ้นหมายถึงทำให้โล่มันมากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณโจมตีต่อเนื่องบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวโล่มันก็มาเองได้ถ้า damage มันไม่ได้หนักแบบโอ้โห หนักกรณีแบบนี้คุณก็ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องจ่าย skill ก็ได้ก็อาจจะจ่าย skill บ้างนานๆทีอะไรแบบนี้เตรียมไว้สำหรับท่าใหญ่มอนอะไรประมาณนั้นครับมันเลยจะประหยัด point ได้มากๆเลยครับและนอกจากนี้คือตัวท่าไม้ตายของ Aventurine เนี่ยทำให้มอนโดน critical damage จากเพื่อนๆเราแรงขึ้นได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อก็ดีกว่าไม่มีนะครับคุณแต่สุดท้ายมันก็ไปช่วยเพิ่ม stack ให้เราสามารถเรียกโล่ฟรีออกมาได้ถี่ขึ้นนะครับแถมนอกจากนี้ไอ้ส่วนที่ช่วยได้ดีมากๆคือปกติ Aventurine ในการเก็บ stack เนี่ยคือต้องโดนมอนตีหรือว่าใช้ท่าไม้ตายเท่านั้นแต่ในกรณีที่เล่นกับทีมโจมตีต่อเนื่องนะครับเวลาเพื่อนโจมตีต่อเนื่องแต่เพื่อนต้องมีโล่นะจะเพิ่ม stack ให้กับตัว Aventurine เช่นเดียวกันก็เลยทำให้อเวนเนี่ยเหมาะกับทีมโจมตีต่อเนื่องเป็นพิเศษครับแต่เล่นทีมอื่นได้ดีเหมือนกันขอแค่เจอมอนที่ตีเป็นหมู่ก็พอครับยิ่งถ้าเกิดคุณเอาสุดนะครับไป อี สอง บวก Light Cone เนี่ยก็สามารถเพิ่ม damage ให้ทีมได้หมดเลยนะแต่จริงๆผมมองว่าไม่จำเป็นยกเว้นว่าคุณมองว่าพี่อเวนเนี่ยเป็น support ที่คุณชอบมากๆก็สามารถเอาพี่อเวนขึ้น อี สอง ไปได้เลยครับเพราะว่า debuff พี่แกโหดมากจริงๆคือมันเป็นตัวละครสายที่ทำให้คุณไม่ตายนะครับหลายๆคนก็อาจจะชอบเป็นพิเศษคืออย่างส่วนตัวผมก็ชอบเป็นพิเศษแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับมันเกินความจำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออคุณชอบแล้วคุณแบบอยากจะเอาไปใส่ทีมทุกๆทีมที่คุณเล่นอยู่นะปัจจุบันเลยถ้ากรณีแบบเนี้ยมันทำให้ทุกๆทีมของคุณทำ damage ได้แรงขึ้นครับก็คุ้มค่าได้ที่จะเปิดสุดท้ายก็อย่าลืมดูเงินในกระเป๋าตังค์กันด้วยนะครับส่วนตัว Light Cone เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ Aventurine ใช้โจมตีต่อเนื่องใส่ก็คือไอ้ท่าเอ้ยแล้วก็โยนหินแกะๆๆๆนั่นแหละครับส่วนตัวอีเดลอนที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะครับตัว อี หนึ่ง เนี่ยเพื่อนๆจะได้ Critical Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนตัว อี สอง เนี่ยมันจะดีมากๆตรงที่ว่าทำให้ศัตรูเนี่ยมีความต้านทานทุกประเภทลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความต้านทานทุกประเภทก็คืออันเดียวกันกับท่าไม้ตายของ Ruan Mei ครับมันไม่ใช่การลด defense ครับมันเป็นการลดต้านทานธาตุหมายถึงต้านทาน damage ธาตุต่างๆนะครับคำถามคืออ้าวพี่อย่างนี้ไม่มีอเวนเล่นทีม follow up attack ได้ไหมจริงๆก็บอกว่ามันก็เล่นได้ตามปกติแหละครับอย่างรอบนี้ครับ Aventurine ไม่น่าเล่นครับกัลลักเกอร์เก่งชิบหายเลยใน เอ็ม โอ ซี รอบนี้เพราะว่าปาดเป็นไฟและปาดมอนหมูเรียกว่ารอบนี้นี่คือหมีทำมาล็อกเตรียมกะว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วต้องขายไฟไฟบวก เอ็ม ซี จินตาภาพเหตุผลที่เขาจะขายนั่นเหรอเง่ายๆเพราะเขาขายคุณมาตั้งแต่รูปคู่เซลฟี่แล้วยังไงล่ะพอจังหวะมาเขาก็เลยชุดใหญ่ไฟกระพริบขายเลยแหละครับอย่างกับคู่แท้ปฏิหารอาศัย Ruan Mei ไปด้วยตัวนะแล้วเวลานำไปใช้จริงๆเนี่ยจริงๆพี่เวนก็ยังมีข้อเสียอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเขากัน damage หมู่ได้ดีจริงๆแต่เขากัน damage เจาะเดี่ยวๆไม่ดีเลยครับอย่างตัวละครอย่างฟู่เสวียนเนี่ยจะมีจุดเด่นมากๆในการรับเท้าแบบที่เป็น damage เดี่ยวได้ดีมากๆแต่ถ้าเป็นแบบหมู่เนี่ยฟู่เสวียนก็จะแบบโอ้ยจะตายแทนละแต่ถ้าเป็น Aventurine เนี่ยจะชอบ damage หมู่ฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะพี่เวนเนี่ยก็เหมาะกับมอนกลุ่มมากกว่ามอนเดี่ยวส่วนถ้าเป็นมอนเดี่ยวยังไงภาษีของฟู่เสวียนก็ยังดีกว่านะครับพูดง่ายๆคือจริงๆเขาว่ากะขายคุณทั้งสองตัวแหละสองตัวนี้แม่งปลดอิเลรอน support ได้ด้วยนะหัวจะปวดและอีกหนึ่งความเข้าใจผิดอีกหนึ่งอย่างก็คือ support ประจำทีม Follow Up Attack เนี่ยต้องเป็น Robin ความเป็นจริงคือไม่ใช่เว้ยคุณใส่ตัวไหนก็ได้แต่ใช่ Robin มันดีสุดตอนนี้เราจะมีภาพจำที่ติดกันอยู่ในสมองกันเยอะมากๆว่าต้องตัวนี้ถ้าไม่ใช่ตัวนี้อยู่ทีมนี้ไม่ได้ต้องตัวนี้เท่านั้นถ้าไม่ใช่ตัวนี้อยู่ทีมนี้ไม่ได้ทีมนี้ต้องเป็นตัวนี้อ่ะคุณกำลังเอา condition ที่ดีที่สุดมาคุยแต่คนที่เขาไม่มีอ่ะเขาจะเข้าใจผิดไปด้วยว่าความจริงแล้วมันต้องใส่ตัวนั้นเท่านั้นทีมนี้มันก็ใส่ Ruan Mei ได้จริงอยู่ครับใส่ Robin ภาษีมันดีกว่าเพราะว่ามันตรงสายกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ใส่ Robin แล้วมันเล่นไม่ได้ทีนี้มาคุยเหตุผลกันครับสำหรับทีมที่เป็นทีม follow up attack เนี่ยส่วนมากแล้วมันก็ใส่ ดี พี เอส กันสองตัวแล้วทีมโจมตีต่อเนื่องเนี่ยมักจะมีจำนวนครั้งการโจมตีที่ถี่ครับยกตัวอย่างเช่น Topaz ตัวหมูเองเนี่ยจะตีได้ตามอัตโนมัติอยู่แล้วเมื่อมีการโจมตีต่อเนื่องจะเล่น action หมูทำให้หมูตีได้ถี่ขึ้นอีกตัว Doctor Ratio เวลาถึง turn ตัวเองเนี่ยจ่าย skill หนึ่งครั้งจะทำ damage ได้สองฮิตคือตีธรรมดาและก็ตีโจมตีต่อเนื่องส่วนถ้าไม่ตาย Doctor Ratio เนี่ยเวลาที่ใครก็ตามทำการโจมตีอยู่เนี่ย Doctor Ratio จะเฟี้ยงช็อคตามไปด้วยเสมอครับซึ่งถ้าเราเอากันแบบคุ้มๆจริงๆเนี่ยนะนับกันตามจำนวนฮิตเนี่ยทีมนี้มันก็เลยคุ้มค่ามากๆที่จะใส่ Robin เข้าไปเพราะว่าฮิตมันถี่มากๆครับคือถ้ามัน ulti Robin กับ ulti Doctor Ratio อยู่พร้อมกันเนี่ยโหมันแบบปุกปักปุกปุกปักปักปุกปุกปุกปักปักแบบเละครับเดี๋ยวเฟี้ยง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 มันก็เลยทำให้เราสามารถรีด damage จากตัว Robin ได้ดีก็เลยทำให้กรณีแบบนี้ Robin มันเลยได้ใช้เต็มที่เพราะว่ามีจำนวนการโจมตีที่ถี่ครับนั่นหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการที่เล่นกับทีมที่สามารถโจมตีหรือออก action ได้ทีๆเนี่ยก็จะสามารถใส่ Robin ได้ทั้งหมดไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นทีมโจมตีต่อเนื่องขนาดนั้นครับเพราะว่า key หลักคือความถี่ในการโจมตีนั่นเองแต่โอเคคุณก็จะเสีย buff บางอย่างไปนะครับถ้ามันไม่ใช่ประเภทการโจมตีต่อเนื่องอันนี้พูดไว้เผื่อให้ฟังเวลาที่คุณจะไปเลือกจัดทีมเนี่ยบางทีมันไม่ได้ fix ขนาดนั้นมันขยับได้ครับเล่นเกมไม่สนุกคุณต่อไปนะครับก็คือตัว ดี พี เอส อีกตัวหนึ่งที่จะใส่ไปทีม Follow Up Attack คือจริงๆมันมีเยอะแยะมากเลยนะเอาที่ตัวแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับคือ Doctor Ratio ครับตัวนี้เก่งแรงโหดแต่จำเป็นที่ศัตรูจะต้องติด debuff เยอะๆครับไอ้พวก debuff จาก Topaz เอยจาก Light Cone Topaz ไอ้พวกนี้นับหมดนะครับนับเป็น debuff ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นทีมโคตรโหดโคตรแพงทีมนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เปิด Light Cone ประจำตัวของ Topaz นะครับ Doctor Ratio เนี่ยจะซึมๆนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ได้มี debuff ที่ศัตรูเยอะขนาดนั้นครับแล้วมันจะติดยากถ้าไม่มีพวกอะไรจาก เอ็ม โอ ซี มาช่วยเราอะนะครับภาพก็อาจจะกลายเป็นว่าคุณจะ ต้องแยก Topaz กับ DR.Ratio ออกไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเอาตัวละครประสานออกเพื่อไปเป็นตัวแปะ debuff แทนครับเพราะว่า DR.Ratio ต้องการตัวแปะ debuff ครับอย่างตัว Topaz ที่เป็นตัว damage เนี่ยอันนี้ใส่ได้เลยครับไม่ไม่ติดเรื่องอะไรอยู่แล้วครับเพียงแค่ว่าถ้าอยากได้ ที ที เนี่ยอีกสักคนหนึ่งคือควรจะโจมตีต่อเนื่องได้ด้วยแค่นั้นเองครับเพื่อเร่ง damage ของตัว Topaz เองได้ Topaz มันแรงของมันเองอยู่แล้วนะครับส่วนคนที่เล่นแล้วไม่แรงเนี่ยคุณน่าจะจัดทีมมีปัญหานะครับยังไงเราจัดทีมเพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดก็คือการเล่น action ของนับนี่ขึ้นมาตีให้ได้ก่อน แล้วจะได้รู้ว่าตัวละครมันมี damage หรือไม่มี damage นะครับหลังๆเนี่ยจะเริ่มเห็นคอมเมนต์ประเภทแบบนี้เยอะขึ้นเยอะมากๆคือคุณเล่นคุณยังไม่จัดทีมคุณเลือกไปใช้ไม่เหมาะสมคุณเอาไปเช็คในรอบที่มันมี buff ต่างๆที่มันอวยในทีมทีมอื่นแล้วคุณก็ไปบ่นว่าตัวละครตัวนี้มันอ่อนตัวละครตัวนี้มันไม่ไหวแล้วมันต้องเป็นตัวละครตัวนี้ความเป็นจริงคือมันไม่ใช่นะครับมันเป็นที่ว่า buff รอบนั้นมันอวยตัวละครตัวไหนนะครับ Himeko เองเนี่ยที่เคยโดนคนเหยียดหยามดูถูกมาเยอะมากณปัจจุบันใน เอ็ม โอ ซี สิบสอง ห้องล่างเนี่ยและมอนแพ้ไฟสามตัวนี้ยังกับพระเจ้าเพราะแต่ละตัวถือเป็นมอน elite ทั้งนั้นคุณเบรกทีนึงก็โจมตีต่อเนื่องได้ทีนึงโอ้ผมบอกเลย Himeko ตอนนี้คือเก่งมากๆที่ห้องล่างนะครับก็เมื่อถึง buff ถึงรอบที่สามารถเล่นได้เก่งเนี่ยก็หยิบขึ้นมาใช้ได้แล้วมันก็แล้วแต่ condition ใช้งานนะครับจริงๆยังมีอีกหลายตัวเลยนะบางทีเราอาจจะเล่นเป็นตัวละครอย่าง DR.Ratio solo carry ในยุคสมัยก่อนที่เราเพิ่งเจอกับน้องนิดครั้งแรกก็ได้ครับที่มาถึงแม่งเข้า เอ็ม โอ ซี มาเลยอ่ะโอ้โหรอบนั้นนี่คือ DR.Ratio คือเก่งแบบเก่งมากครับเก่งโคตรๆเล่นเป็น hyper carry แล้วก็ไม่ต้องทำ speed ด้วยนะคุณไม่มีเติมพลังงานให้อะไรให้หมดโอ้โหคือตอนนั้น DR.Ratio คือโคตรเก่งครับเพราะว่า buff มันได้มอนมันอวยครับครับเลยส่วนตัวละครอื่นๆอย่างพวกสวยอี้เนี่ยเดี๋ยวรอรอบหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปให้แล้วกันรอบนี้คืออยากทำแล้วนะแต่ว่าเออเดี๋ยวรอมันมาให้ครบๆก่อนนะคือผมยังไม่มี อี หก ด้วยแหละผมไม่ได้ทำแบบมี อี หก ไปด้วยเลยทีเดียวไงไม่ต้องไปยืมไม่ดีใครรอก่อนนะตัวอื่นมีอีกเยอะแยะครับแต่หลักๆที่เราจะนิยมเล่นกันเนี่ยก็จะมีตัวหนึ่งก็คือน้องเฮอร์ต้าซึ่งเฮอร์ต้าเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะทำคลิปไหมผมอาจจะขอรออีกสักสอง Pure Fiction ครับก็คือ Pure Fiction นี้แล้วก็ Pure Fiction หน้าถ้าเกิดว่ายังใช้ได้ดีอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะมาขายให้ครับเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มมีการใส่ monster ที่มันหนากว่า monster ธรรมดาขึ้นมาหน่อยนึงแต่ยังไม่ถึงขั้น elite มาครับเลยทำให้เฮอร์ต้าออกไปปั่นยากขึ้นครับก็เลยกำลังโลเลอยู่ว่าจะเอายังไงดีทีนี้เรื่องของอนาคตทีม Follow Up Attack กับเรื่องของ Relic Set ใหม่นะครับแล้วก็บวกกับ Jade ตรงนี้ต้องขอบอกแล้วก็โจหัวไว้ก่อนเลยนะครับนี่ไม่มีการ clickbait หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ Jade ยังไม่สามารถคุยข้อมูลอะไรกันในตอนนี้ได้ถ้าคุยได้เมื่อไหร่ก็คือคุยได้ตอนที่คุณเห็นผมลงคลิป Jade แล้วนะครับเราจะคุยได้แค่คร่าวๆจากที่รู้ว่า Official เขาให้อะไรเรามาบ้างนะเอาอย่างทีม Follow Up หรือทีมโจมตีต่อเนื่องปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็จะใส่เซตนี้กันครับก็คือตัวเซต The Ash Blessing Grand Duke ครับแต่จริงๆนะเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ไม่ดีสำหรับหลายๆตัวละครด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าไอ้เรื่องของการออกไปทำการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยพอคุณโจมตีต่อเนื่องครั้งใหม่ปุ๊บ buff ทั้งหมดมันหายเลยไอ้พวกตัวละครโจมตีต่อเนื่องที่นับ damage เป็นครั้งๆเนี่ยก็เลยไม่เก่งยกตัวอย่างเช่น DR.Ratio เป็นต้นครับเซตนี้ใส่ไม่ได้ครับแต่ตัวอื่นเนี่ยพอใส่ได้หมดแต่ถ้าเอาตัวละครที่เก่งเลยจริงๆสำหรับเซตนี้เนี่ยก็จะมี Jing Yuan Himeko เพราะว่ามี damage หลาย hit Topaz ก็ใช้ได้แต่ว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกับยำมากนะเป็นต้นครับแต่สำหรับเซตที่เป็นเซตดำน้ำเนี่ยก็จะมีตัวละครที่ใช้ดีมากๆซึ่งก็คือตัวละคร DR.Ratio นั่นเองสำหรับไอ้พวกทีมโจมตีต่อเนื่องนะครับเพราะว่าพี่แก พึ่ง debuff เป็นหลัก ซึ่งเราก็ต้องการ debuff เป็นหลักนั่นเองครับ ส่วนใน patch สองจุดสาม มันจะมีของใหม่มาหนึ่งอันครับ ก็คือตัวเซต The Wind Soaring Valoros ครับ เซตเนี้ยสองชิ้นจะให้เรื่องของ เอ ที เค คูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าใส่ สี่ ชิ้นอัตรา critical คุณจะบวก หกเปอร์เซ็นต์ครับ และก็ถ้าเกิดว่าคุณทำการโจมตีต่อเนื่องไปแล้ว ถ้าไม่ตายคุณจะสามารถแรงขึ้นได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นโบนัสความเสียหายนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่กับตัวคุณแค่หนึ่ง turn ถ้าคุณไม่กดหลังจากที่คุณใช้โจมตีต่อเนื่องเนี่ย ถ้าไม่ตายก็เบาครับ ข้อดีจริง ๆของเซตเนี้ยคือคุณจะได้crit rate มา หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็เป็นการยำ stat ที่ได้ crit นั่นแหละครับ ส่วนเรื่องของ damage ถ้าไม่ตายที่ให้มาเนี่ยเอาจริงแบบตรงๆมันแมนเลยนะเออมันก็ไม่ได้จำเป็นนะครับ มันคงเป็นของ Jade แหละผมคิดว่า เพราะจริงๆแล้วตัวอื่นถ้าไม่ตายมันก็ไม่ได้แรงครับ DR.Ratio มันก็ไม่ใช่ Topaz มันก็ไม่ใช่ Herta มันก็ไม่ใช่ Himeko อ่ะโอเคแรงหน่อยถ้าเป็นมอนหลายตัว ก็พอจะได้อยู่ แต่ผมก็เชียร์สุดใจว่าใส่เซตเก่าไปเถอะครับ ก็เลยรู้สึกว่าณตอนนี้ยังไม่ได้ครับเช็คละเอียดนะครับ อันนี้น่าจะไม่เหมาะอาจจะต้องรอ Jade จริงๆครับ แต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้มันจะมีเซตประดับมาด้วยอีกหนึ่งเซตเดิมเนี่ยเราจะมีเซตประดับอันเก่าก็คือเซตไอเนอร์ซาโซโตนะครับ อันนี้จะให้crit rate แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเราทำ crit รวมไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าไม่ตายกับโจมตีต่อเนื่องเราจะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีเซตใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือเซต Duran Dynasty of Running Wolves ครับ เซตนี้การทำงานก็คือมันจะให้ buff เราครับที่เรียกว่าคุณความดี แล้วก็สามารถซ้อนได้ห้า stack ครับ buff นี้จะทำให้การโจมตีต่อเนื่องของเราแรงขึ้นเป็นโบนัสความเสียหายนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถรวมได้ถึงห้า stack แล้วเนี่ยคุณจะได้ damage critical เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับถามว่าดีไหมถ้าสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ทีๆเซตนี้ก็จะดีกว่าเซตเก่าครับสำหรับสายโจมตีต่อเนื่อง เพราะว่าสิ่งที่มันต่างกันอย่างชัดเจนก็คือ เดิมคุณได้แค่โบนัสความเสียหาย สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ crit rate แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเทียบเป็นมูลค่า sub-stat เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหก sub-stat ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราย้ายมาเป็นเซตใหม่อย่างเซตดูแรนเนี่ยเฉพาะโบนัสความเสียหายเนี่ยเราก็ได้ประมาณแปด sub-stat แล้วครับมันต้องเฉลี่ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์นะครับคุณแล้วคุณก็ได้ damage critical อีก ห้า ซึ่งก็คือ ห้า sub-stat ครับก็คือ สิบสาม มันเลยทำให้เซตเนี้ยมีผลเยอะ แต่ไม่ต้องห่วงไปครับ ถ้าคุณโจมตีไม่ได้ถี่มาก ไม่ได้ใช้เวลาเยอะแยะอะไรนักหนา ก็มันต้องมีช่วง ramp up ขึ้นมานะครับ จะไม่ฟาร์มก็ได้ ผมเข้าใจ พลังงานมันหายาก ต้องใช้สอยอย่างประหยัด แถมวิธีการได้ stack เนี่ย คุณต้องโจมตีต่อเนื่องเท่านั้นด้วยนะครับ แอบยากอยู่ครับอันนี้ และสุดท้ายก็คือน้อง Jade น้อง Jade เนี่ยเป็นตัวที่เน้นโจมตีมอนมู และก็เป็นการโจมตีต่อเนื่องจากใน live patch ที่เราดูมา ซึ่งจากที่ผมมองมองดูนะครับ เดิมทีเนี่ยเราจะเจอปัญหากับทีมโจมตีต่อเนื่องเซตแพงๆที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าทีมนี้เนี่ยไม่สามารถตีมอนหมู่ได้ครับ แต่กลับกันถ้าเกิดว่าคุณใส่ Jade ไปเนี่ย Jade จะสามารถตีมอนหมู่ได้เลยอาจจะเอามาปิดจุดอ่อนในเรื่องนี้ได้ครับ และดูจากที่เขาขายโดยการที่เอาเฮอร์ต้าใส่มาเนี่ยอาจจะมีภาพว่าจะทำให้เฮอร์ต้าสามารถเล่นใน Pure Fiction ได้ดีขึ้นไปอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดเปิด Jade มา เพราะว่าเงื่อนไขของตัว Jade เนี่ยคือทำให้เพื่อนทำ damage ได้แรงขึ้น และตัวเองก็จะได้ stack ด้วยครับถึงแม้ว่าเพื่อนจะเสียเลือดนิดหนึ่งนะครับแล้วเวลาถ้าเกิดเพื่อนโจมตีและไปโจมตีต่อเนื่องเนี่ยตัว Jade ก็ได้เพิ่มอีกครับแต่เฮอร์ต้าปั่นรัวก็ได้แค่ stack เดียวนะคุณ เลยมองว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เอามากลบจุดอ่อนเรื่องของการโจมตีมอนหลายตัว สำหรับการเล่นทีมโจมตีต่อเนื่อง และน่าจะเป็นตัวที่น่าจะใช้ได้ดีใน pure fiction ครับตอนนี้รู้แค่นี้เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากัน หลักๆ แล้วก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่อยากจะย้ำให้กับเพื่อนๆโดยการที่ทำคลิปโจมตีต่อเนื่องออกมาในตอนนี้ก็คือเรื่องของการที่ตอนนี้มันเริ่มมีการพูดถึงตัวละครตัวนี้เก่งตัวนั้นเก่งตัวนู้นเก่งแต่ว่าบางทีเราใช้วิธีการพูดโดยการด้อยค่าตัวละครตัวอื่นคือบางทีผมมีเล่นแซวๆฮาๆผมก็มีหลุดเหมือนกันนะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มเยอะในคอมเมนต์เนี่ยมันเยอะมากๆเยอะจนผมใช้คำว่าผมรู้สึกว่าผมต้องพูดอะไรแล้วเพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งกดยิงกดบล็อกทิ้งเพราะว่าเอาจริงๆมีกฎคุณก็ไม่อ่านผมเองที่เป็นคนทำกฎบางทีผมก็แซวผมยังหลุดปากเลยก็เข้าใจแต่ว่าก็อยากจะขอความร่วมมือแล้วกันเฉพาะใน community ผมที่อื่นคุณจะไปทำงานก็เรื่องของคุณกันแล้วกันครับอย่าไปบูบี้ทีมอื่นก็เลยรอบไหนทีมไหนดีแล้วก็อวยกันไปรอบไหนทีมไหนมันซึมๆแล้วก็ยอมรับกันไปว่ามันซึมๆแต่ว่าอย่าไปออกแนวบูบี้เลยครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ